ถึงฉันจะไม่มั่งมี แต่ฉันพออ่านออกเขียนได้ ฉันดูแลบุหงาได้ ถ้าคุณเทพไม่มา เราไปพระนครกันสองคนนะ
ไม่ได้เข้ม บุหงาไม่มีวันทิ้งคุณเทพ
ถึงฉันจะไม่มั่งมี แต่ฉันพออ่านออกเขียนได้ ฉันดูแลบุหงาได้
แต่ว่า ฉันไม่ได้อยากอยู่กับเข้ม
บุหงา เราเห็นกันมาแต่เล็กแต่น้อย ทำไมต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าฉันคิดอย่างไร หรือจริงๆรู้ แต่ใจร้ายกับฉันกันแน่
เข้มพูดอะไร
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น